สวัสดีค่ะทุกๆคน เปิดคลิปนี้มาทุกคนอาจจะแปลกใจนะว่าออมสินสั่งอีหยังมาอีกนะคะ ออมสินสั่งปุ๋ยยูเรียมาโดยเฉพาะค่ะทุกคนค่ะ สั่งมาจากเว็บ Amazon เนาะจ้ะเนาะถามว่าสั่งมาทำไมเพื่อกะเพราโดยเฉพาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้วนะคะปลูกกะเพรามันบอกเฮาเด็ดกะเพราไปแล้วนะคะ หลังจากที่เด็ดรอบแรกไปเนาะแล้วเฮาใส่ปุ๋ยพืชสดธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ หรือปุ๋ยขี้ไก่เฮานะคะกะเพราเหลืองหมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องและที่ไปเบิ่งสูตรจาก เพิ่นเฮ็ด YouTube มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าใส่ปุ๋ยอย่างอื่นไม่ได้นอกจากยูเรียนะคะ ทุกคนก็เลยไปสั่งยูเรียปุ๋ยยูเรียจาก Amazon นี่ค่ะ เพื่อที่จะมาใส่กะเพราโดยตรงจ้า มื้อนี้นะคะ หลังเลิกงานนะคะ ออมสินมาทำอะไรแม่นบ่ค่ะ ออมสินนะคะจะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นตะไคร้นะคะ แล้วทีนี้นะคะจะเปลี่ยนโค้งค่ะ โค้งของพลาสติกนะคะให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะต้นเขายังน้อยเนาะออมสินก็เลยใส่ไอ้ลวดนะคะ เป็นลวดน้อยๆนะคะ ทีนี้ออมสินจะเปลี่ยนเป็นท่อ PVC นะจ๊ะเพราะว่าต้นเขาจะเริ่มต้นสูงแล้วนะคะไปทุกคนมาจัดการกันค่ะว่าออมสินจะเฮ็ดอีหยังแน่เนาะค่ะ ช่วงที่ออมสินจะเปลี่ยนโครงเนาะออมสินจะต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังเลยนะ ออมสินใส่ปุ๋ยนะคะ ขี้ไก่นะคะ แล้วก็ปุ๋ย 16 16 แล้วก็ 16 รวมกันนะคะ แล้วก็โรยจ้ะแล้วทีนี้นะคะ ออมสินก็มาทำการพรวนดินให้มันนูนๆหน่อยเนาะค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ดูแลบำรุงเขานิดนึงพรวนดินเสร็จนะคะ เดี๋ยวตาหมูนะคะนางก็สิมารดน้ำจ้า บรรยากาศนะคะ มื้อนี้ก็จะครึมๆหน่อยนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศในการทำงานของออมสินกับตาหมูกันจ้า ว่าทำไมออมสินถึงคลุมพลาสติกนะคะ ผักไทยนะคะ เพราะว่าออมสินนะคะ เพื่อต้องการความชัวร์ค่ะ เพื่อให้เขามีการเจริญเติบโตให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เพราะว่าอากาศมันจะหนาวเร็วนะคะ ทุกคนค่ะ การปลูกผักไทยนะคะอยู่นี่นะคะ ออมสินจะทดลองทั้งข้างนอกนะคะ และก็ในพลาสติกเนาะจ้ะเนาะผักนะคะ ที่ออมสินต้องคลุมพลาสติกแบบขาดบ่ได้เลยคือมีหนึ่งโหระพา มะเขือนะคะ แล้วก็แมงลักนะคะ แล้วก็กะเพราค่ะ ถ้าปลูกข้างนอกคือบ่ได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่เจริญเติบโตนะคะ เพราะอากาศมันเย็น เย็นเกินกว่าที่เขานะคะ จะสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคน ออมสินเฮ็ดหยังในเวลานี้แม่นบ่ค่ะ ออมสินนะคะ จะมาพรวนดินนะคะ ให้กับมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของออมสินก็ต้นน้อยๆ ก็บ่ฮู้ว่าสิเจริญเติบโตได้ดีขนาดใดนะคะ ทดลองกันไปค่ะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเกษตรนะคะ อยู่ที่สกอตแลนด์มานะคะ อยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนาะ มาประมาณ 3 ปีแล้ว ค่อยๆ เรียนรู้กันไป แก้ไขกันไปค่ะ และก็ปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะ ตาหมูเฮ็ดอิหยังแม่นบ่จ้า ออมสินนะคะ ให้นางนะคะเฮ็ดกระถางห้อยนะคะ อยู่ที่กรีนเฮาส์เนาะ เพราะออมสินนะคะ จะปลูกกะเพราใส่กระถาง แล้วก็ห้อยต้งเต้งต้งเต้งนะคะ ไว้อยู่ในกรีนเฮาส์เนาะค่ะ ข้างใต้ก็จะเป็นการปลูกพริกเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นหาแต่กิจกรรมให้กับตาหมูนะคะ ตาหมูนะคะ นางก็เจาะรูใส่ เจาะรูกระถางแม่นบ่ค่ะ ส่วนออมสินนะคะก็สิเอานะคะ ต้นสลัดที่ปลูกไว้นะคะ เอามาขยายค่ะ ปีนี้นะคะ ผักสลัดปลูกไม่เยอะนะ เอาจริงๆ ปลูกไม่ค่อยเยอะ ปลูกพอกินซื่อๆ ค่ะ แล้วก็บางทีก็สิแถมไปให้หมู่เพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ถามว่าออมสินนะคะ ใส่ปุ๋ยอิหยังในการรดผักแม่นบ่ค่ะ นี่จ้ะ ออมสินนะคะ จะเอาปุ๋ยขี้ม้านะคะ เอามาใส่น้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ออมสินก็จะเอาปุ๋ยเนี่ยค่ะ เอาน้ำมันนี่จ้ะ ไปรดนะคะ ผักสลัดเฮานี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยไอ้ขี้ม้าใส่น้ำแบบนี้แม่นบ่ค่ะทุกคนค่ะ ดินเฮานะคะจะบ่เสียนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยจุลินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยของเราเองเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ มื้อนี้นะคะ ออมสินก็สิเอาผ้าคลุมนี่ออกนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว ไป ออมสินจะเอาตาข่ายลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนที่ออมสินจะใส่ตาข่ายนะ ออมสินขอถอนหญ้านิดนึง ถางหญ้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้า
Okay, so you're in. Almost done. Eh?
ด้วยน้ำปุ๋ยหมักนะคะ ที่ออมสินแช่ไว้นะคะ มันมีน้อยเนาะ ออมสินก็เลยเพิ่มอีกถังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปเอาปุ๋ยหมักนะคะ ขี้ม้านี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ที่ได้จากปีที่แล้วนะคะ เอามาแช่น้ำนะคะ แบบนี้กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เราก็จะทำการรดน้ำด้วยปุ๋ยชนิดนี้กันจ้า